เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีของ
เฮ้ย โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เนี่ยผมอยู่ในเกมผีอีกแล้วนะทุกคนแต่วันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือมีพี่ผมมาดูด้วยนะครับปกติเออปกติผมจัดคนเดียวนะฮะแต่วันนี้มีพี่ผมมาดูด้วยคือเกมเนี้ย
<laughs> ใช่
เกมนี้มันน่ากลัวจริงทุกคนผมลองไปเล่นดูแค่แบบ แค่ห้านาทีอะโคตรน่ากลัวคือมันต้องมีคนมานั่งดูด้วยเว้ยไม่งั้นผมช็อกตายแน่คนเดียวอะเข้าใจลมปะ
ไม่ไม่กลัวพี่ช็อกตายมากเลย
เออ เออนั่นเลย โอเคมาไม่ช็อกแน่นอนมาเดี๋ยวลองเล่นกันเลยดีกว่ากด
อ่าโอเค
play อุ้ยนี่ครับกด play มันก็เริ่มตรงนี้เลย
เอานี่คือเริ่มเลย
เออมันเริ่มตรงนี้เลย
โอ้นึกว่า ไม่มี intro อะไรเลย
ใช่เกมนี้มันจะแนวเรียบๆเว้ยอ่ะเดี๋ยวให้ดู
โอเค
วิ่งได้นะครับเกมนี้
นึกถึงเอาร้านเลยอ่ะ
ใช่เฮ้ยแต่มันแหลกนิดนึงมันนึงนะแหลกว่ะ
มือตัว
ตรงนี้ เหมือนตอนนั้นผมมาเล่นแค่ตอนแรกๆอ่ะเหมือนมันต้องเอาปืนก่อนนะทุกคนที่ผมจำได้นะตอนเล่นครั้งแรกๆอันนี้เรามาเปิดไฟก่อนนะครับ โอเคครับตรงนั้นมีปืนอยู่นะห้องตรงนั้นนะฮะ อ่าแล้วก็หมุนวาล์วเพื่อเอาปืนห้องนั้นนะทุกคนนะ โอเคเรียบร้อยนี่เกมนี้มันมันให้ใช้ปืนยิงผีเว้ย
มี jump scare ปะ
มีดิ คือมันให้เราใช้ปืนเอาปืนยิงผีอะเข้าใจลงปะ
เออเข้าใจเข้าใจ
เออมันให้เอาปืนยิงผีเว้ยไปนึง
เอาปืนยิงผีแบบนี้ได้คือโหมันก็ยังทำน่ากลัวเนาะ
ใช่ใช่แต่ดูนะดูดูดูมันไม่มีเป้าเล็งเลยนะดูดิมันเป็นเกมแบบอะดู
มุมมองยากมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่มันยิงโคตรยากอะ
มองปืนยากมากไม่มีฝาผนังมีเอเลี่ยนด้วย
ใช่เหรอ
เออด้านขวานะดูดิ
เนี่ยเหรอ
เอเลี่ยนมันแหละ
เออว่ะ
เออเอเลี่ยน
วัยรุ่นมันมาเขียนกำแพงเลยตรงนี้วะ
เหี้ยวัยรุ่นคนไทยกราฟฟิตี้
โอเคโอเคประตูนี้บอกให้ชูดนะให้ยิงตรงนี้
ยิง
เรียบร้อย ทางยาวอย่างนี้นะ
เปิดประตูได้ไหม
เฮ้ย เปิดไม่ได้แต่มันเปิดให้เราเองนั่นแหละ เข้าไปเลย
อย่าพึ่งดิ
พี่ไม่ถ้าถ้าถ้าได้ยินเสียงมันไฟแตกอะโคตรน่ากลัว โหโคตรมืดเลยอะเห็นปะ
โอ้โห
อย่างมืดอะไปทางนี้ดีกว่า
นี่คือเราอยู่ในคุกเหรอหรือว่าอะไร
ไม่รู้ไอ้เกมนี้นี่ไม่รู้เนื้อเรื่องเหมือนกันนะเว้ยมันคือมันไม่มีบอกเนื้อเรื่องเลยเลยเว้ยเกมเนี้ย
โอเค
อยู่ดีๆตัวเราก็แบบมาโผล่ในที่แปลกๆอะแล้วมันก็จะมีผี
เอาละ หันหลังกลับแบบเนี้ย
แน่เลยวะ
ใช่ไหมเนี่ย
อย่าบอกนะมันให้เราไปทางมืดๆอะ
คิดว่ามัน มันมีหลายทางอ่ะลองทางมืดๆก่อน
ใช่ปะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเฮีย
เนี่ย
เราเรากลับทาง
เออแต่ดันไม่มีไฟฉายเลยด้วย
เออไฟฉายกดปุ่มอะไรวะ เดี๋ยว
อ่า
อ๋อทางนี้เปล่า
เฮ้ยมีเออ
อ๋อทางนี้
มีทางนี้ด้วย
เอาแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวตู้ล็อกเกอร์เช็คตู้ล็อกเกอร์เขาไปทำอะไรซ่อนมันเนี่ย
ซ้อนไม่ได้เกมนี้มันให้เรายิงผี
อ๋ออันนี้คือยิงยิงอย่างเดียวเลย
ยิงเลยเออเกมนี้เราสายบู
โอเค
บูไม่บูไม่รู้แต่โอเคไปทางนี้ก่อน
ไปสลัวนะตอนนั้น
ใช่มันภาพมันเบลอจังวะ
อืมใช่
ภาพมันเบลอนะเว้ย
ห้องมันเบลอร์หรือตัวเราสายตาสั้นวะไอตัวเอกเราอะ
จริงครับ
โอเค
อ๋อตอนนี้ทางตันครับ บรรยากาศเกมนี้มันกดดันเฮ้ยแต่มันวิ่งได้ลืมไปเกมนี้วิ่งได้ ห้องอะไรวะ เฮ้ยอ๋อนี่ไงไฟฉาย
ไปฉายนี่ไงได้สักที
อ่าอุ๊ยโอ้โหน่ากลัวกว่าเดิมอีกพี่อะไร
แต่ดีนะมันมันติดให้กับปืนเลยอะมันไม่ต้องกดตัวติดอุ้ย เออ
อ๋อหุ่นหุ่นหุ่น
อ๋อหุ่นหุ่นคิดมากพี่
ลองลองยิงหุ่นดิ
อ่ะลองดู
เฮ้ย เทสยิงได้ว่ะ
ยิงได้ด้วย
โอเคเฮ้ยอย่าบอกนะมันต้องยิงอย่างเงี้ย ใช่ป่าวะ
อันนี้คือเหมือนเขาให้ทดลองก่อนไง
เออมัน
แล้วถ้าเจอแบบนี้ให้ยิง
เจอของจริงนี้
ไอ้ทางข้างหลังไปได้นะเหมือนมันเป็นประตูแบบให้เรา ใช่ปะ อ๋อไม่ได้วะโอเคโอเค
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องกลับไปทางเดิม
กลับไปทางเดิม โอ้ยกลับต้องกลับไปทางมืดๆนะนะ
อุ้ย เฮีย
นี่ขนาดให้วิ่งผ่านเนี่ย
เมื่อกี้ตกใจวะ
เออว่ะตัวอะไรวะน่ะ เดี๋ยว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 แล้วประเด็นคือมันมันไปทางที่เราจะไปได้ไง
เฮ้ย เฮ้ยเกมมันแหลกแสดงมันโหลดผีด้วย ดูดิเกมมันแหลกอะโหลดผีอะเห็นปะ
เออเตรียมเลย
แสดงมันโหลดผี เฮ้ยเกม save ไปเชี่ยเกม
save ด้วย
save ไปซ่า
เกม save แม่งชอบมีประเด็น
เดี๋ยวเบาเสียงก่อนโคตรน่ากลัวเกมอะไรก็ว่า
นี่คือขนาดไม่ได้ฟัง <laughs> รู้สึกหลอน
เกม save พี่จะได
เออเกมเกมนี้มัน save มันมีให้ save นะ save เองนะเนี่ย this way อ่าบอกให้ไปทางนี้ใช่ไหม
อ๋อต้องเลื่อนต้องเลื่อนอันนี้ไปแป๊บนึงนะ
ชูด
เดี๋ยวนะต้องไปทางไหนก่อนตอนนี้
มีหลายทางอ่ะ เกลียดมุมกล้องมันมากเลยมุมกล้อง
เออมันดูแบบ
มันชวนให้เราเหมือนแบบจะมีอะไรโผล่มาตลอดอ่ะ
ใช่ใช่มันแล้วมันเหมือนจะเข้าหลังเราตลอดสังเกตปะ
เออ ใช่เกลียดมุมกล้องแบบนี้มากเลย
อ่ะเดี๋ยวหมุนตรงนี้ก่อน หมุนดิ ว้า ได้ยินเสียงมาจากด้านซ้ายเว้ย
ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบอกพี่เลยพี่ไม่ได้ใส่หูฟัง
เออ
อ่า
หมุนอันนี้หมุนได้แล้วเหรออ๋อได้แล้วเคยต้องหมุนอีกรอบนึง มาปะวะ
ทางนี้
อันนี้มันให้เราชูดอะไม่รู้ทางอะไร
เขา
ไปทางนี้ก่อน
อาจจะไปทางนี้ก่อนก็ได้ ผมเป็นทางยาวอีกแล้ว เป็นทางยาวเหมือนกันนะ
เชี่ยห้องโคตรมืดอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีของ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ตัวอะไรวะ
เฮ้ย
ส่องดิ
เอ้านี่วิ่งยิงมันตายแล้ว อะไรวะกุญแจเว้ยเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน
เก็บไว้ก่อนกุญแจ
เฮ้ย ตัวเหี้ยเลยยิงมันซ้ำได้ปะ
หัวเหมือนกระป่าเลยอ่ะ
เออยิงยิงมันซ้ำดิ อะไรวะวัยรุ่นโฟคิงเฮ้ยมันมาเป็นวัยรุ่นโฟคิงเลยว่ะ
โฟกินจะออกภาคใหม่เนี่ยเตรียมไม้ไว้ก่อนเลย
ดูดิ โคตรน่ากลัว เฮ้ยไปเรียกลีออนมาดิ
บรรยากาศชวนนึกถึงเอาลาสภาคแรกมากเลย
ใช่ใช่
ตอนที่เราลงมา ทางใต้ดิน
มันอาจจะมีหลายตัว เปิดห้องนี้
Display
อ่ะนี่อันนี้จะเชื่อมันนะจะไปทางนี้นะ
อ่ะโอเค
เกียร์ป่ะ this way
เกมคงอาจจะไม่หลอกเรา
ไปไปทางสีแดงป่ะ
เนี่ยไปทางที่มีไฟ
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟเฮ้ยเดี๋ยวมันทางนี้มันให้จุกเราเนี่ยมันให้เราจุกแน่เลยวะ
เออใช่ปะมันเป็นกำแพงกั้นอ่ะ มันกั้นแต่ว่าอ๋อมันก็คือทางเดียวกับไอ้ตอนแรก
อ๋อทางเชื่อมทางเชื่อม
แบบโอ้โหประตูแดง
อุ้ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
นี่
พ่อมึงอะตกใจหมด นี่ไงเหี้ย
เข้าใจละอันนี้ขนาดเกม <laughs> ไม่มีเนื้อเรื่องเกมโคตรน่ากลัวเลย
แป๊บนึง ตอนนี้นิวี่เกิดโรคหวาดระแวง แต่คือถ้าสมมติใส่หูฟังอะตอนผีมันมามันจะกรี๊ดเว้ยเราจะรู้ว่ามันมันจะมาเว้ยมันไม่ได้มาเงียบ หมุนหมุนหมุนวาวกัน มาปะวะ
เราสามารถไปยกตู้นั้นได้ปะ
เออวะ
มันจะได้ไม่ต้องแบบมาอ้อม
เออเดินลัดไปเลยนี่เชื่อว่าทางกลับมันมีแน่นอนเชื่อปะ
เออ
ทางกลับมันเอาเราแน่เลยดูจากทรงแล้ว
เพราะเนี่ยเราเปิดวาล์วแล้วไงเท่ากับไอ้ประตูนั้นก็เปิด
เดินกลับเดินกลับ เสียงดนตรีเงียบไป
โอเค แต่เสียงดนตรีเงียบแบบนี้น่ากลัว
เฮ้ยกูกลัวจริงนะไอ้สัส
ประตูนี้ประตูนี้
เฮ้ยโทษทีครับ
เฮ้ยทำไมห้องมันแดงวะ ตอนแรกห้องมันแดง
เฮ้ยอ๋อผีใช่ป่าวะ
ไม่รู้อะแต่ห้องมันแดงตอนแรกห้องมันไม่แดงนี่
เปิดแม่งดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ในห้องแดงอ่ะ
ไม่รู้ว่าแต่แต่เราเปิดแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย
ถ้าเราไม่ยิงผีมันจะทำอะไรเราปะ
ก็ฟาดเราดิ
ฟาดเราฟาดเรา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่นไง เฮ้ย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 รอบนี้มาตัวสูง
โอ้
อุ้ยสองนัดตาย
เฮ้ยมาอีกเหรอ
ไฟกระพริบ
เฮ้ยอย่าเข้ามาไฟ เฮ้ยมันมาอีกพี่อะไร
อุ้ยอุ้ยรอบนี้มาตัวเป็นรูเลย เออเป็นโรคผิวหนัง
เฮ้ยเฮ้ยฮะ
โอ้รีบไปอู้อู้อ้าว
เฮ้ยหนี
อ่ะทีเดียวร่วงเลยเหรอ
อ่ะ
ดีทาย ทีเดียวร่วงเลยเหรอ
เฮ้ย ไม่นี้ไม่ชอบตรงไฟกระพริบเว้ย
เออ มองยาก โอเคเรามาถึงตรงนี้แล้ว ตัวหนึ่งซ่อนอยู่
ไอ้นี่สองนัดร่วง
แต่นั่นอ่ะเกินสอง
ไอ้นี่มันต้องกี่นัดวะอ่ะเดี๋ยวลองตั้งใจยิงนะเว้ย
เหมือนยิงหัวไม่เข้าด้วยนะประเด็น ลองหัวดูลองแม่นๆหัว
เฮ้ยตายตายตายเอ้าเฮ้ย
อ้าว ตายว่ะ โอ้
อุ้ยมีหลายตัว
แสดงว่าที่เราโดนฆ่าเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวมีรูนั่น
มีมีหลายตัว
หลายตัวนี่เอง
เอาเอาอันนี้อันนี้ตายหมดแล้วนะ
อ่าตายหมดแล้ว
เออปล่อยปล่อยกูไปได้แล้ว
ค่อยมามาเปิดวาล์ว
เออมันมาโคตรเยอะอะไม่ประเด็นคือยิงโคตรยากอะเข้าใจปะ
ใช่
นี่ยิงโคตรยากอะ
มันทำมุมมองให้เราบางคนถ้าเวียนหัวนี่ไม่ชอบเล่นเลย
จริงเวียนหัวตายอะ ไม่น่ากลัวค่อยๆเดินนะ เฮ้ยค่อยๆเดินนะ
มีมีทางแย่ซะด้วย ตู้มรณะ
ทางนี้ ไฟแดงคืออะไรวะ มีน่ากลัวว่ะ ว่าแต่ทาง
เฮ้ย
เฮ้ย
ทางออก
ทางออก
ใช่ไหมเนี่ย
ไปทางออก เอาเอาเชี่ย
เฮ้ยทางออก
เอายิงดิ
ยิงยิง ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยยังปืนสั่นปืนสั่น
ปืนมันสั่น ถ้าเดินมาโคตรน่ากลัวนะ
เฮ้ยทำไม เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วเฮ้ยเฮ้ยกลัวไม่ใช่แล้วเฮ้ยไมเคิลแจ็คสันเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ไมเคิลแจ็คสันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันทำ
เฮ้ยอะไรเดี๋ยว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 มันทำอะไร
มันทำอย่างกับมันอยู่ผับอ่ะ
เอ้า
มันมันไม่เดินมาหาพี่ด้วยนะ
เอ้า
มันมันมาเต้นอยู่ อ่ะตัดท้าย
เอ้าเรียบร้อยเอ้า
เอ้าจบ ฮะ ฮะ ตัดบทแบบนี้เลย ฮะ
เอ้าจบแล้วเหรอ
ตัดบทแบบนี้เลยเหรอ
เอ้า โอเคครับทุกคนก็เกมที่ชื่อ Dream Pass ก็ คือตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นเกมแนวน่ากลัวแบบจริงจังเว้ยเข้าใจป่ะแบบมันเหมือน
สรุปกลายเป็นเกมตลกซะงั้น
เออปรากฏปรากฏตอนจบหักมุมครับทุกคน
เออ
โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ผมฝากกดใจให้ด้วยนะทุกคนนะ
อืมกดไลค์นะครับกดไลค์
ถ้าใครก็ใจดีฝากกด sub ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับฝันดีนะครับทุกคน
นะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับผม